สวัสดีครับผมไอเพชรยนต์นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับคันนี้นะครับบอกเลยนะครับเป็นรถยอดนิยมนะครับและเป็นสีที่ใครๆก็กำลังตามหาอยู่นะครับคันนี้นะครับได้เป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับตัว G นะครับตัว G เลยนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้ใครพลาดนี่ต้องรอกันอีกยาวๆอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของคันนี้บอกเลยนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมสามเส้นนะครับตัวนี้อาจจะเป็นตัวก่อนตัวโฉม Minor Change ปีล่าสุดนะครับตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running นะครับและก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านในแล้วนะครับมีไฟตัดหมอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน นะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับตัวแม็กนะครับเป็นล้ออัลลอยแท้จากโรงงานนะครับขอบสิบหกนะครับตัวแม็กยังสวยๆอยู่เลยไม่มีรอยเบียดเลยนะครับยางนี่ปีใหม่สุดๆนะครับเป็นอ่ายางปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สี่สิบห้า เลยนะครับสัปดาห์ที่ สี่สิบห้า เลย นะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับดอกยางเหลือๆล้นๆนะครับใช้งานได้อีกยาวนะครับสำหรับคันนี้นะครับตัวซุ้มล้อด้านในนะครับเดิมแท้หมดนะครับเดิมแท้หมดเลยนะครับก็ไม่มีร่องรอยของอะไรเลยนะครับกระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับในส่วนนี้นะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับเป็นฟิล์มสะท้อนแสงไฮคูลนะครับคันนี้ ก็สวยงามมากนะครับมือจับนะครับเป็นอ่าสีเดียวกับตัวรถนะครับสีดำนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามเช่นเดียวกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถคันนี้กันก่อน นะครับ ใครสนใจนะครับอยากดูรถตัวจริงนะครับรถมีให้อ่าให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่กรุงเทพมินบุรีนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับผมไอเพชรยนต์นะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกันบ้าง นะครับ <coughs> ในส่วนของไฟท้ายนะครับตัวโคมคันนี้นะครับเป็น อ่าดีไซน์สวยนะครับเข้ากับตัวรถนะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี เลยนะครับมีไฟเลี้ยวพร้อมไปในตัวเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับตัวคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะครับจะหลดถึงสองฝั่งสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้ก็มีกล้องมองหลังนะครับมีกล้องถอยนะครับติดมากับตัวรถนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ อ่า ด้านล่างนะครับมีไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่ง นะครับสติกเกอร์โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว G นะครับเดี๋ยวเราพาดูรอบๆคันนี้กันก่อน นะครับ สวยมากนะครับ แต่เรามาดูด้านในกันนะครับ โอเค คันนี้นะครับตัวกุญแจจะเป็นรีโมทนะครับเป็นระบบ keyless แล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับสวยงามนะครับเป็นปุ่ม Engine Start นะครับ เรามาดูกันที่แผงประตูกันก่อนนะครับดีไซน์ด้านในนะครับคันนี้จะเป็นสีดำนะครับสีดำตกแต่งด้วยขอบอ่าสีเงินนะครับเพื่อความสวยงามนะครับตัวนี้เป็นระบบ central lock นะครับระบบ central lock กระจกขึ้นลงปรับไฟฟ้าทั้งหมด นะครับแล้วก็มือจับเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมนะครับแข็งแรงทนทาน นะครับด้านในนะครับกระจกปรับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม Engine Start นะครับสำหรับคันนี้ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ multifunction นะครับมีระบบ Cruise Control นะครับมี Cruise Control ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญมี Paddle Shift ให้ด้วย นะครับมี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับสำหรับพวงมาลัยรถคันนี้ นะครับใครที่ชอบนะครับรถสไตล์นี้นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว G นะครับปี สองพันสิบหก ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ นะครับเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะครับดิจิตอลมาอยู่ที่ สองแสนสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า โลนะครับไมล์ถือว่าไม่เยอะนะครับสมเหตุสมผลรถใช้งานนะครับน่าใช้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ อ่าตัวเครื่องเล่นนะครับเป็นวิทยุแท้ ซี ดี จากโรงงานนะครับมีช่องเสียบสาย อาร์ค และ ยู เอส บี ต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแอร์เป็นออโต้นะครับดีไซน์เป็นสีฟ้าสวยงามนะครับด้านล่างเป็นที่ชาร์จไฟนะครับสิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์นะครับแล้วก็เกียร์เป็นออโต้นะครับ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับคันนี้ อ่าดีไซน์ด้านในนะครับในส่วนของเบาะนะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำ นะครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวนะครับเบาะหนังยังสวยๆอยู่เลยนะครับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ นะครับเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับคันนี้ สวยงามจริงๆนะครับมีตอนนี้มีหลุดมาแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับในสีนี้นะครับใครที่หาอยู่บอกเลยห้ามพลาดนะครับเพราะนานๆจะมาแล้วนะครับมาทีนะครับได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ด้วยตัว G นะครับตัว G นะครับหายากมากๆนะครับอ่าในส่วนของเบาะหลังนะครับเป็นเบาะหนังสีดำสามแถวนะครับดีไซน์สวยงามนะครับสามารถนั่งได้สามคนตัวเบาะยังใหม่ๆนะครับยังใช้งานได้อีกเยอะ นะครับมีที่พักแขน นะครับมีที่พักแขนนะครับมาพร้อมกับที่วางแก้วนะครับสองจุดนะครับด้านหลังอ่า มีช่องเก็บของนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับดีไซน์สวยงามนะครับ อ่า ขออภัยนะครับแสงมันเข้าหน่อยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมพาดูอ่าห้องเก็บของกันนะครับ เรามาแบบเรียวๆกันไปเลยนะครับวันนี้ นะครับเราต้องรีบหน่อยนะครับรถเข้าใหม่เราเยอะนะครับมา ช่องเก็บของนะครับก็กว้างนะครับเป็นสไตล์อันติสนะครับเก๋งกลางก็ถือว่ากว้างอยู่แล้วนะครับข้างในนั่งสบายนะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบนะครับมีให้ครบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยรอยอ่าซีลทางมะพร้าวนะครับ จุดเม็ดอาร์ตนะครับ อยู่ครบนะครับ รถไม่เคยโดนชน นะครับ รถไม่เคยโดนชนเลย นะครับสวยงามมากนะครับ เดิมทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยจริง ๆนะครับ ดูน็อตฝากระโปรง นะครับน็อตฝากระโปรงท้ายนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับเลย นะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับเลย นะครับ สวยจริง ๆนะครับคันนี้ จุดเม็ดอาร์ตนะครับ อยู่หมดครบทุกจุดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ นะครับ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ โทรมาก่อนมีสิทธิ์จองก่อนนะครับ ใครจองก่อนได้ก่อนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ มีคันเดียวด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับที่เป็นสีดำอันติดนะครับ หายากมากๆนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับคันนี้ออกง่ายมากนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทต่อเดือนนะครับ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ สี่สูบนะครับ เครื่องยนต์แห้งมากนะครับ สะอาดไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับ พร้อมใช้งานเลย นะครับ ตัวน็อตนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับเลย เม็ดอาร์ตอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบหมดทุกจุด นะครับ อ่า สวยมากนะครับ คันนี้เกือบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลย แทบจะไม่มีตำหนิเลย นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตัวคานเดิมแท้หมดนะครับ เดิมแท้หมดทั้งคัน นะครับ ไม่มีอะไรชิ้นไหนที่เราเปลี่ยนไปเลยนะครับ คันนี้นะครับ พร้อมใช้งานพร้อมวิ่งเลย นะครับ รถสวยมากจริงๆนะครับ นี่นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงมีรอยถอดนะครับ มีรอยถอด อันนี้เราก็เล่าสู่กันฟังเลยนะครับ บอกกันตรงๆนะครับ ก็อาจจะมีถอดไปเก็บสีสะเก็ดหินนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แต่ยังเป็นฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงแท้จากโรงงาน นะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ แผงฉนวนกันความร้อนนะครับ อยู่หมดนะครับ สภาพยังดีไม่เยินนะครับ คันนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับ อยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ มาดูรถตัวจริงนะครับ อ่ากรุงเทพมีนบุรีนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ ร้านเพชรยนต์นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมไอเพชรยนต์ นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ก็ใครดูคลิปนี้จบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ